갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만
สวัสดีครับ Kampanat Ton ครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิครับ ตื่นเต้นมากเพราะว่า อันนี้คือเป็นทริปแรกนะครับ ทริปนี้จะเป็น vlog นะครับ ที่จะถ่ายพาไปเที่ยวต่างประเทศกันนะครับ เป็นทริปแรกหลังจากที่มีการโควิดระบาดนะครับตั้งแต่ปี 2019 ต้นปี 2020 อะไรมานี้นะครับ ที่ทำให้ไม่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศเลย แล้วก็นี่คือถือเป็นทริปแรกของผมเลยนะครับ ที่จะได้ไปเที่ยวต่างประเทศและประเทศที่ผมจะไปก็คือเกาหลีใต้ครับผม ก็กลับไปเที่ยวในเมืองโซลนะครับ เคยไปเที่ยวโซลมาแล้ว แล้วก็เคยไปเที่ยวปูซานนะครับ ตอนปี 2019 เนี่ยก่อนที่จะมีโควิดเลยนะครับ ก็ครั้งล่าสุดที่ไปเกาหลีใต้ก็คือปูซานนะครับ แล้วก็เว้นมาเลยกี่ปีเนี่ย19 20 21 22 23 24 โอ้โห 4-5 ปีเลยนะครับ ที่ไม่ได้ไปต่างประเทศเลยทริปนี้เป็นทริปแรกที่ผมจะเดินทางไปต่างประเทศ แล้วก็จะไปถ่ายบรรยากาศนะครับ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็รอเช็คอินนะครับ ผมรอเคาน์เตอร์เปิดนะครับ ก็บินไปกับสายการบิน Asia X ครับ ตอนที่ผมถ่ายคลิปนี้อยู่ก็เป็นช่วงเดือนมกราคมนะครับ ช่วงประมาณกลางๆเดือนมกราคมครับ ที่เกาหลีก็คือเป็นฤดูหนาวเลยนะครับ มีหิมะตกอุณหภูมิแบบศูนย์ติดลบอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือไปกันช่วงนี้เลยครับ ไปสัมผัสบรรยากาศอุณหภูมิแบบ winter ของแท้นะครับ winter ที่แท้จริงว่าจะเป็นยังไงที่เกาหลีใต้นะครับ ที่ไปเกาหลีเพราะว่าคุณแม่อยากไปครับ ก็เลยพาคุณแม่ไปในช่วงนี้นะครับ คุณแม่ก็อยากไปสัมผัสบรรยากาศหนาวเย็นที่เกาหลีใต้ คุณแม่ชอบดูซีรีส์เกาหลีอะไรอย่างนี้ครับ ก็เลยกลับไปที่เกาหลีอีกครั้งหนึ่งทริปแรกนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เดินทางไปเที่ยวต่างประเทศกันมานานครับผม
อาคาร Satellite 1 Please check your belongings before leaving the train and mind the gap between the train.
ตอนนี้ก็เช็คอินเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็ผ่านตม.ในประเทศไทยนะยังอยู่ในประเทศไทยยังอยู่ที่สุวรรณภูมิ ตอนนี้มาใช้ที่ terminal ใหม่แล้วนะครับ Satellite นะครับ Satellite Building เนาะเห็นเขาเรียก น่าจะใช่นะ ถ้าจำชื่อไม่ผิดนะ อาคารใหม่ของสุวรรณภูมินะครับ ก็เปิดให้บริการแล้ว ทริปนี้ก็ได้มาใช้บริการที่ อาคารใหม่ของสุวรรณภูมิแล้วนะครับ นี่ที่นี่ก็ยังมีดิวตี้ฟรีเยอะเลยนะครับ ตอนแรกก็แบบไปเดินช็อปอยู่ตรงแบบอาคารเดิมแบบตั้งนานเลยไม่แน่ใจไงว่ามาตรงนี้แล้วจะมีดิวตี้ฟรีอีกเยอะๆไหมก็คือจริงๆมีอีกเยอะเลยนะครับเผื่อใครที่จะต้อง ได้มาที่อาคารใหม่เนี่ย มา boarding เนี่ยที่ gate เนี่ย S ต่างๆเนี่ยตั้งแต่ S 100 ถึงแบบ S 120 กว่าเลยนะครับ ก็คือมาดิวตี้ฟรีที่นี่มีอีกเยอะเลยแล้วก็คือ คนไม่มีเลยโล่งมากว่างมาก หรืออาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้เป็นแบบ นี่ตี 2แล้วนะครับ อาจจะเป็น flight ดึกด้วยก็เลยไม่ค่อยมีคนนะครับ มาใช้บริการที่นี่ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศกันนะครับ ตรงนี้ก็มีเป็นรูปปั้นช้างนะครับ ใหญ่มาก นี่เป็นแบบทำจากโลหะ นี่นะครับ ช้างหิมพานต์นะครับ ก็เป็น แบบ รูปปั้นตกแต่งของที่อาคารนี้นะครับ ของใหม่ๆเลยถ่ายมาให้ได้ดูกันครับ อันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศที่ในอาคารใหม่นะครับ ของสุวรรณภูมิครับผมก็ gate ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ ที่นั่งรอก็จะเป็นแบบนี้ครับผม ตอนนี้ก็ flight ดึกเนาะไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ ก็จะ ว่างๆแบบนี้นะครับ บรรยากาศที่นั่งรอก็จะเป็นแบบนี้ครับผม ของ flight ผมอยู่ gate ทางนู้นครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวไว้เราไปเจอกันที่เกาหลีใต้เลยนะครับ ตอนนี้มาถึงที่ในสนามบินอินชอนแล้วนะครับ แล้วก็ผ่านตมมาเรียบร้อยแล้วออกมาแล้วแล้วก็คือ ตอนนี้กำลังจะไป ขึ้นรถไฟเข้าเมืองนะครับ แล้วก็จะมาซื้อตั๋ว รถไฟนะครับ เข้าเมืองจากสนามบินไปลงที่สถานีฮงอิก University ครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่สถานีฮงอิก University แล้วนะครับ ทางออก2ครับ แล้วก็อยู่ที่ที่พักตรงนี้ครับ นี่ก็คือ ที่พักอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่ายังไม่ถึงเวลาเช็คอินนะครับ ก็เลยไปฝากกระเป๋าไว้ก่อนเฉยๆ ระหว่างรอเวลาที่จะเข้าเช็คอินในห้องพักได้ ก็จะมาเดินหาของกินแถวนี้ก่อนครับ
시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 그
ตอนนี้ก็มาแวะทานข้าวนะครับ ที่ร้านนี้คนไทยมากินกันเยอะมากเลย ชื่อร้านอะไรนะ ฮงสึ ฮงสึจูกุมิ นี่นะครับ นี่เลยร้านนี้แล้วก็จะเห็นว่าตามกำแพงเนี่ยก็คือ มี จิตรกรรมฝาผนัง ก็คือภาษาไทยเยอะมาก คนไทยมากินแล้วก็แบบมาเขียนกันเป็นที่ระลึกกันเยอะมากนะครับ เกาหลีก็มาเขียน ภาษาอังกฤษภาษาไทยภาษาเกาหลีอะไรอย่างนี้ก็ มีผสมผสมกันไปนะครับ แต่เนี่ยจะเห็นภาษาไทยเยอะเลย นี่ตัวตึงลาดพร้าวด้วยนะครับ นี่ มาแล้วนะครับเซตที่สั่งก็จะมีสั่งเป็น เนื้อ กับ หมูสามชั้น ก็คือเป็นเซต มันจะเป็นเซตคู่ เนื้อกับปลาหมึก แล้วก็หมูสามชั้นกับปลาหมึกอะไรแบบนี้นะครับ นี่ก็คือสั่งมา2แบบเนื้อกับหมู แล้วก็มีปลาหมึกอยู่แล้วในอาหารประเภทนี้ของเขานะครับ นี่ แล้วก็พวกเครื่องเคียงต่างๆ
고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데.
ทานข้าวเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ออกมาเดินเล่นกันที่ในย่านฮงแดนะครับ อุณหภูมิตอนนี้ก็ประมาณ 3 องศาเซลเซียส ตัวเลขน้อยๆเนี่ยเหมือนจะหนาวมากนะ แต่ความจริงก็พอหรือว่าเพราะใส่เสื้อกันหนาวแบบนี้ด้วยมันก็เลยรู้สึกว่ามันก็โอเคนะ เย็นๆสบายๆ เหมือนเปิดแอร์อยู่ในห้องแอร์ที่ทำงานอะไรแบบนี้มันไม่ได้รู้สึกว่าหนาวเยือกขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันก็อุณหภูมิแบบไม่ได้ติดลบแล้วด้วยนะ วันที่ผมมาวันนี้วันแรกวันที่ 12 มกราคมนะครับ ก็อุณหภูมิตอนนี้ตอนเย็นตอนนี้ประมาณ 4 โมงครึ่งตอนเย็นนะครับ อุณหภูมิประมาณ 3 องศาเซลเซียส แต่เมื่อกี้แบบลองพูดอยู่ก็มี พูดแล้วเป็นไอเป็นควันออกมานะครับ เป็นไอออกมา แต่ ไม่ได้รู้สึกว่าหนาวมากมายขนาดนั้น ยังแบบหนาวพอทนได้ เย็นๆสบายดีอะไรอย่างนี้ครับ แต่ว่าอาจจะตรงมีเป็นตรงที่หูหน่อย ที่หูเนี่ย <laughs> ผมรู้สึกว่าอากาศเย็นๆแล้วหูมันแบบ มันจะหูมันจะแข็งอะ <laughs> ก็เลยแบบเอาฮูดมาปิด หัวปิดหูไว้อย่างนี้ช่วยให้แบบ ไออุ่น อยู่กับบริเวณหูตรงนี้หน่อยนะครับ ไม่ให้หนาวหูมาก แต่ว่าโดยรวมก็คือ ไม่ได้ แบบไม่ได้รู้สึกว่าหนาวจนแบบ จนจะเป็นจะตายขนาดนั้นนะ ยังแบบอากาศเย็นๆสบายๆ เพราะว่าใส่ชุดกันหนาวแบบนี้ด้วยนะ ชุดกันหนาวที่เป็นแบบ เนี่ย เป็นพองๆแบบนี้เลยนะครับ ช่วยได้เยอะเลย แล้วก็ใส่ฮีทเทคข้างในด้วย ถ้าเกิดไม่ได้แต่งตัวแบบนี้ก็อาจจะทรมานก็ได้เนาะ แต่แต่งแบบนี้มันก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัด แล้วก็โอเคอากาศ เย็นสบายดี เนี่ยผมก็ยังไม่ได้ใส่ถุงมือนะครับ ก็ยังรู้สึกว่า ก็ยัง ทนได้เย็นๆ ไม่ได้แบบไม่ได้หนาวทรมาน ไม่ได้แสบมือ ไม่รู้สึกว่า ความเย็นจะกัดมืออะไรมากนะครับ แต่ว่าอาจจะดูแบบผิวแห้งๆนิดนึง แต่ว่าคือไม่ได้เย็นมากขนาดนั้น ยังแบบโอเคโอเคอยู่ยังได้อยู่นะครับ ให้ดูบรรยากาศ ฮงแดยามเย็นนะครับ ตรงนี้เขามีแบบ ก่อสร้างทำทางใหม่อะไรอยู่ตรงนี้กันด้วยนะครับ ซื้อชูโรสร้านนี้กินนะครับ อันนี้ไส้ครีมชีส เนี่ยคนก็มาต่อซื้อกันเยอะเลยนะร้านเนี้ย อร่อย อร่อย
I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah. I'm going, going, going crazy. 어쩔 수 없는 걸 널 보면 아무런 일도 할 수 없는.
มาขออัปเดตสถานการณ์อุณหภูมิ <laughs> ให้ทราบกันนะครับ ก็คือตอนนี้ ประมาณ 5 โมงเย็นแล้วนะครับ เวลาที่เกาหลีนะครับ แล้วก็อุณหภูมิก็ลดลงไปอีกนะครับ ตอนนี้เป็น 2 องศาแล้วนะครับ ก็คือเริ่มจะรู้สึกว่า หนาวเย็นมากขึ้นแล้วนะครับ แล้ว พอมีลมพัดเข้ามาด้วยนะครับ ยิ่งทำให้รู้สึกหนาวมากขึ้นอีกเลยนะครับ ก็คือถ้าแบบมันอุณหภูมิเย็นๆแต่ว่าไม่มีลมเนี่ย ก็โอเคมันก็รู้สึกเหมือนแบบเย็นสบายๆดีนะครับเรื่อยๆ แต่ถ้ามีลมมาเมื่อไหร่ก็คือแบบโอ้โห หนาวสะท้านเลยอะ หนาวแบบ หนาวขึ้นเป็นเท่าทวีคูณเลยนะครับ ถ้ามีลมพัดมานะ ตอนนี้แบบ มีลม พูดจะไม่ค่อยรู้เรื่องเนี่ยปากแข็งไปหมดแล้ว เนี่ยมีลมมาปะทะกับ ร่างกายเราอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้รู้สึกหนาวยิ่งหนาวมากขึ้นไปอีกนะครับเนี่ยลองแบบ เปิดฮูดออก หูเริ่มแดงแล้วนะครับ แล้วก็แบบ ปากจมูกแดง ปากแข็งพูดขยับ <laughs> พูดขยับปากยากกว่าเดิมแล้วนะครับ <laughs> ตอนนี้ผมก็เดินมาเรื่อยๆจาก Hongdae นะครับ แล้วก็มาเจอกับตรงนี้ครับ นี่เขาก็มี เป็น ตกแต่งแบบนี้นะครับ นี่แล้วก็ด้านนี้ก็เป็นแบบตกแต่งเป็นนาฬิกาแบบนี้ด้วย ก็คือนาฬิกาก็คือบอกเวลาได้จริงนะครับ นี่ก็ประมาณ จะ 5:30แล้วตอนเย็นนะครับ นี่ก็รู้สึกว่าตรงนี้คงจะแบบเขาคงน่าจะจัดไว้ตั้งแต่ช่วงคริสต์มาสแล้วเนาะปีที่แล้วเนี่ยของธันวาปีที่แล้ว แล้วก็จัดยาวต่อมาเลยถึงมกราคมปี 2024 นี้นะครับ เนี่ยตรงต้นไม้ตรงนั้นยังเป็นแบบเหมือนต้นคริสต์มาสอยู่เลยเนาะแบบนี้ครับ ก็มาดู บรรยากาศแบบควันหลงคริสต์มาสปีที่แล้วนะครับ มาเที่ยวเกาหลีต้นปีเราก็ยังแบบได้ feel อยู่บ้างนะครับ ประมาณนึงเขาก็แบบ เนี่ยต้นไม้ก็ตกแต่งไฟ รอบไปถึงตรงนู้นเลยนะครับ ผมก็เดินเดินไปจากนู้นเลยเนี่ยก็มีต้นไม้ตกแต่งไฟอยู่ตลอดตามทางนี้เลยครับ ตรงนี้นะครับที่ผม เดินผ่านมาแล้ว แล้วก็ตอนนี้กำลังเดินย้อนกลับไป ที่เดิมแล้วนะครับ กลับไปทางเดิมเดี๋ยวก็คงจะกลับเข้าไปที่พักแล้วนะครับ นี่บรรยากาศช่วงนี้ก็ เป็นแบบนี้นะครับ ที่พื้นก็มีเป็นลายน่ารักน่ารักแบบนี้ด้วยลายการ์ตูน เป็นแบบ feel ช้อปปิ้งไอคอนนะอย่างนี้ครับ
I'm going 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 crazy. 오늘은 너에게 내 맘을 고백할게. 내 맘을 받아줘. 영원히 변치
ตอนนี้ก็กลับมาที่ห้องพักแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะให้ดูบรรยากาศของห้องที่มาพักกันในทริปนี้นะครับ นี่คือประตูห้องนะครับ เปิดเข้ามาก็จะเจอกับตรงนี้ก็คือเปิดมาจะเจอห้องน้ำเลย นี่ห้องน้ำนะครับ แต่ว่าก่อนถึงห้องน้ำทางขวานี้จะเป็น ตู้นะครับ ไว้เก็บเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้นี่ แบบเป็นตู้ สูงๆยาวๆแบบนี้เลยเนี่ยเขาก็มีร่มให้มีไว้รีดผ้าให้เนาะ มีรองเท้าอย่างนี้ให้ด้วยไว้ใส่เดินในห้องนะครับ มีไม้แขวน กระตู้ฝั่งนี้ก็จะมีเป็นชั้นๆแบบนี้ก็คือเอาไว้วางรองเท้านะแบบนี้นะครับ ก็ไปดูห้องน้ำกันเลยห้องน้ำเป็น แบบนี้ครับ นี่ห้องน้ำสวยดีเลยนะครับตกแต่งดูแบบ ดูสวยสะอาดดีเลย ก็เป็น อ่างล้างมือล้างหน้านะครับแล้วก็ มีชักโครกตรงนี้ แล้วก็เป็นโซนอาบน้ำนะครับมีฝักบัวแบบนี้ มีแบบแชมพูอะไรอย่างนี้ให้ด้วย นี่เป็นห้องอาบน้ำแล้วก็ ตรงนี้ก็ มีผ้าขนหนูให้ด้วย มีทิชชู่โอ้ยมีแปรงสีฟันด้วยนะครับมีแบบ อุปกรณ์อะไรพวกสบู่เล็กๆเนี่ยมีเยอะเลยนะครับโอ้โหแล้วก็แบบไว้ขัดตัวนะไว้ขัดตอนอาบน้ำแบบนี้นะครับ ให้มาเยอะเลย ครับก็มีถังขยะตรงนี้ นี่ก็คือห้องน้ำแล้วก็ ถัดมาตรงนี้ก็คือเป็นบริเวณพื้นที่ของห้องแล้วนะครับตรงนี้ก็มีแบบ มี welcome นะครับมีข้อมูลต่างๆมีกฎ ให้ปฏิบัติตามอย่างนี้นะครับ แล้วก็ พื้นที่ห้องนี่มี โต๊ะตรงกลางนี่ ก็คือโต๊ะใหญ่เลยนะมีเก้าอี้ให้ 4-5 ตัวเลยมี ทีวีตรงนี้ครับ นี่ก็เตียงใหญ่มาก นี่มีเตียงใหญ่ๆแบบ3เตียงเลยนี่จองห้องมาแบบ เตียงใหญ่3เตียงเลยนะครับ ก็ตรงนี้ก็มีเป็น กระจกเนาะไว้นั่งแต่งตัวแต่งหน้าอะไรอย่างนี้กันตรงนี้ได้มีเนี่ย มีเก้าอี้มี ลิ้นชักก็มีหวีให้ด้วย ไว้เก็บของหลายอย่างเลยนี่มีไดร์เป่าผมนะครับ มีแบบที่ให้เก็บของเยอะเลย ตรงนี้ก็มีเป็น เครื่องซักผ้าให้ด้วยแล้วก็มีเตาไฟฟ้านะเผื่อจะทำกับข้าวทำอาหารตรงนี้ก็ทำได้แล้วก็มี ไมโครเวฟ เนี่ยโอ้มีช้อนส้อม อะไรมาแบบ ให้เยอะมากครับพวก นี่ชั้นเก็บของต่างๆ กระทะเขียงอะไรแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นซิงค์ล้างจาน แล้วก็เนี่ยพวกโซนครัวเป็นแบบนี้นะครับ มีแก้วมีกาน้ำร้อน มีถ้วยมีตะเกียบมีช้อนพลาสติกให้ ก็แบบ ตู้ เก็บ ถ้วยจานชามแก้วต่างๆผมมีให้เยอะเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นตู้เย็นนะตู้เย็นแบบตู้ใหญ่เลยนะครับ นี่ ตู้ใหญ่ๆไปเลยเหมือนอยู่บ้านเลย อันนี้เขามีน้ำแข็งให้นะครับ ตู้เย็นก็คือ จัดเต็มได้เลยนะแช่ทุกสิ่งทุกอย่างได้เหมือนที่เราอยู่บ้านได้เลยนะครับ ไปดูวิวด้านนอก อันนี้อยู่ชั้นที่10นะครับ เนี่ยชั้น10แล้วก็ ตรงนู้นเลยก็คือเป็นฮงแด เนี่ยโซนพื้นที่ ฮงแดนะครับ ทางฝั่งตรงนู้นนะครับใกล้มากเดินได้ หรือทางฝั่งตรงนี้นะน่าจะฝั่งตรงนู้น ฝั่งทางนู้นนะครับ ห้องน่าจะอยู่ หันไปทางนี้แล้วก็ตรงนู้นเป็นฮงแด ก็มี ไว้ ตากผ้าได้เนาะ ตรงนี้ก็เหมือนเป็นแบบ มีสเต็ปขึ้นมานิดนึง หน้าต่างไม่แน่ใจว่าเปิดได้ไหมแต่คงไม่เปิดเนาะ แบบนี้ครับ แล้วก็จะมีเครื่องปรับอากาศนะครับมี พัดลมด้วยติดเพดานแบบนี้ มี Wi-Fi ให้นะครับมี ปลั๊กให้ ตามนี้ครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบ ฮีเตอร์ที่เตียงนะครับ ปรับอุณหภูมิให้เตียงอุ่นๆได้เวลานอน เนี่ยครับก็มี ให้ปรับได้ที่เตียงทุกเตียงนะครับมีตามนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ด้วยนะครับและวันพรุ่งนี้เราจะไปไหนกันต่อก็ฝากติดตามใน vlog ต่อไปด้วยนะครับผมขอฝากไลค์แชร์และ Subscribe ช่อง Kampanat Ton ติดตามคลิปอื่นๆเพิ่มเติมกันต่อไปด้วยนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับแล้วเจอกันครับ
I'm going, going, going crazy, yeah. I'm going, going, going crazy.